สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 36 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เอลเช่เปิดบ้านเสมอกับเซบียาไป 1-1 เรอัลมาดริดเฉือนเอาชนะราโยบาเยกาโน 2-1 บีริวเอาชนะกาดิสไป 2-0 เอสปันยอลเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป 3-3 ส่วนเรเบเตสก็แพ้คาบ้านให้กับเกตาเฟ่ไป 0-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดกลับมาอยู่ที่ 2 ที่ 74 คะแนน แอตมาดริดอยู่ที่ 3 73 เบียริวอยู่ที่ 5 มี 63 เรเบเตสอยู่ที่ 6 มี 56 เซบียาอยู่ที่ 9 มีอยู่ 49 ลาโยอยู่ที่ 11 มี 46 เกตาเฟ่แล้วก็กาดิสครับอยู่อันดับที่ 16 แล้วก็ 17 มี 38 คะแนนเท่ากัน เอสปันยอนอยู่อันดับที่ 19 มี 35 ส่วนเอลเช่ที่ตกชั้นไปแล้วก็หลังบวยครับมี 21 คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 23 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสนี้มีอีก 2 คู่ มาโยกาเปิดบ้านเจอบาเลนเซีย แล้วก็โอซาซูน่าพบกับบิลเบา